บางคนก็ยังมีความสงสัยว่า ทำไมทำบุญมากมาย จิตใจยังเป็นทุกข์อยู่ ทำไมรักษาศีลอยู่เรื่อยๆ ทำไมไม่เห็นมีอานิสงส์อะไร ทำไมนั่งภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่เรื่อยๆ ทำไมไม่เห็นอานิสงส์ มันก็จะเห็นได้ยังไงล่ะ ในส่วนหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามกัน มันเป็นการส่งเสริมกิเลสตัณหา ฝ่ายความทุกข์เป็นโทษ มาทับถมความดีของพวกเราอยู่ ก็ว่าผู้นั้นตั้งใจอยาก อยากในการทำบุญ อยากให้บุญตอบแทน อยากจะให้ศีลตอบแทนจากการที่ตนรักษา อยากให้การภาวนาของตนตอบแทนเป็นอานิสงส์ ก็มันอยากนี่ มันจะได้อะไรล่ะ ความอยากนั่นแหละ คือตัณหา ก็บอกตั้งแต่ทีแรกแล้วว่า มาฝึกให้ละให้ปล่อยวาง ไม่ใช่พากันมายึดมาอยาก